แป้งจะลองมาแกะ unpack ตัวอัลบั้มนี้ให้ดูนะคะ ของแถมที่ได้ก็คือ ลูกแม่ ลูกแม่มาหาแม่ น้องแทนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นของแถมจาก Weverse นะคะ ถูกใจมาก เพราะว่าก็คือเป็นลูกของดิฉันเองนะคะ นี่ค่ะหน้าตา ส่งกดมาจาก Weverse นะคะ ของร้านโบลาช็อปนะคะ ก็สภาพดีไม่บุบสลาย ไม่ได้ผ่านบ้านเก่านะคะ ตรงมาถึงบ้านไทยเลยนะคะ ก็คือได้รับ เพิ่งได้รับเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองมาแกะดู โอ้ยตื่นเต้น สภาพดีนะคะ ไม่มีบุบสลาย เดี๋ยวก่อนหน้านี้ดูคลิปที่เขามี unpack กันของบัมบีนะคะ คิดว่าเดี๋ยวจะแกะสติกเกอร์ตรงเนี้ยมาแปะที่หน้าปกไปเลย เป็นสติกเกอร์ขิงนะคะ เออแค่แกะพลาสติกก็ตื่นเต้นเราเฮ้ย <sighs> ชวิง นี่พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแปะที่ข้างหน้าปก ขอสวดมนต์น้องแทลูกนะคะ เขาบอกให้เคาะสามที น้องแทต้องมาหาแม่นะลูก ในนี้ลูก ในนี้ลูก แกไงวะ ใช่ไหม เออ นี่ บั้มก็ไม่หนามากเท่า อันแรกนะ เฮ้ย ตื่นเต้นนะ มีอะไร อ่า มีโปสเตอร์นะคะ นี่เป็นโปสเตอร์ขนาดใหญ่นะคะ ถามว่าติดไหมนะคะ ไม่ติดนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม โปสเตอร์ เอาไปก่อนนะคะ ก็มี ซีดีนะคะ นี่ เป็นแผ่นซีดี ถามว่าฟังไหม ไม่ฟังนะคะ โปสเตอร์มีไหมติดไหม ไม่ติดนะคะ มีไว้เพื่อความอุ่นใจแค่นั้นเอง อ๋อ นี่มันเป็นแกะไม่ได้ มาถึงขั้นตอนการลุ้น ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน อุ้ย ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน ทุกคน <laughs> ตื่นเต้น เว้ย อันไหนมันคือการ์ดอ่ะ ต้องเป็นอันนี้แน่เลยอ่ะ เดี๋ยวดูกัน ดูข้างหลัง ข้างหลังมันจะเป็นอย่างนี้นะ อ่ะ ทุกคนมาลุ้นพร้อมกันว่าคือใครอ่ะ อ้าว ไม่ใช่ <laughs> จังหวะนรกมาก อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ ดูยังไงอ่ะ อ่ะ นี่พี่จิน อ่ะ ให้ดูการ์ด การ์ด ดูการ์ดกันทีละอันเลยค่ะ อันนี้การ์ดรวม เฮ้ย หรือฉันได้การ์ดรวมวะ นำจุน พี่ก้า น้องจีมิน น้องจงกุ๊ก พี่โฮป น้องแท เอ้ย ฉันได้การ์ดรวมเหรอ เฮ้ย แป้งได้การ์ดอันนี้อ่ะทุกคน มันเป็นการ์ดรวมอ่ะ หรือมันมีอีกปะวะ ดูดิ เหมือนเห็นเขารีวิวกันว่ามีคนได้การ์ดรวมด้วยอ่ะ เฮ้ย การ์ดรวมก็โอเค เพราะว่าเราแบบรักทุกคน เราแค่แบบเป็นเมนน้องแทอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย happy โอเคอ่ะ ได้การ์ดอันนี้ค่ะ แป้งได้การ์ดอันนี้ อันนี้ก็จะเป็น เป็นรูปแล้ว เดี๋ยวจะเปิดให้ดู น่ารัก พี่โฮปนะคะ นี่ มันก็จะเป็นแบบ photobook แบบเป็นรูปละ ที่รัก อย่างนี้ อ่า หล่อ หล่อไม่หยุดไม่หย่อน ไม่หยุดไม่หย่อนกันเลย จงกุ๊ก นี่ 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 เออ ลูกแม่นะคะ โอ้ นี่ อื้อหือ น้องจิมิน อื้อหือ พี่จิน พี่โฮป นี่ <sighs> สบายใจ คือก่อนที่ของมันจะมาเนี่ย มันก็จะมีความลุ้นความอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบนอนไม่หลับนึกออกปะ ยิ่งเห็นแบบเขารีวิวกัน เกาหลีรีวิวกัน เราก็อยากจะไอ้นี่บ้างอะไรอย่างเงี้ย การ์ดของฉัน ไปสั่งได้ที่โบลาช็อปนะคะ โบลาช็อปผ่าน เอ่อ ไม่ผ่านบ้านเกานะคะ ตรงลงบ้านไทยเลยว่าฉันมันก็จะได้เร็วกว่าที่แบบรอพวก pre-order อะไรอย่างนี้นะ ไปแล้วค่ะทุกคน ขอบพระคุณสำหรับที่ติดตามชมในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ